เปิดตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับตัวแทนสาวไทยที่แต่งงานแล้ว อย่างสาวยุ้ยกันทิชา ที่จะได้เดินทางไปร่วมประกวดบนเวทีระดับโลก อย่างเวที Mrs. Universe 2016 ที่เมืองกวางโจวประเทศจีน โดยภายในงานค่ะก็ยังได้เปิดตัวชุดประจำชาติและชุดราตรี ที่เรียกได้ว่าสวยอลังการไม่แพ้ชาติไหนในโลกเลยทีเดียวค่ะ
ดีใจมากและภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ได้เป็นตัวแทนไทยนะคะ ไปประกวด Mrs. Universe 2016 นะคะ ที่ประเทศจีนค่ะ ก็ยุ้ยรู้สึกว่า เวทีนี้เป็นเวทีที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็มีความน่าสนใจมากสำหรับยุ้ยตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้ว ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานทุกท่านที่ทำงานให้กับยุ้ย ยุ้ยรับรองค่ะ ยุ้ยจะทำหน้าที่ของยุ้ยนะคะให้ดีที่สุดค่ะมีการเตรียมพร้อมเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมนะคะ เป็นการฝึกซ้อมเดินหรือการเต้น แม้กระทั่งการออกกำลังกายและการดูแลตัวเอง รวมไปถึงศัลยกรรมด้วยเช่นกันค่ะ เรียกได้ว่าดูแลทุกกระเบียดนิ้วเพื่อที่จะไปเวทีนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ ทางด้านจิตใจของพี่ยุ้ยนะคะ เรียกได้ว่าเกินร้อยเลยทีเดียวค่ะ ตั้งใจมากแล้วก็ด้านจิตใจนะคะ ก็ถือว่าความพร้อมของพี่มั่นใจมากที่สุดเลยค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆหรือคุณผู้ชมทางบ้านที่เป็นแฟนคลับยุ้ยนะคะ ฝากเชียร์ยุ้ยด้วยค่ะ เพราะว่าเวทีนี้นะคะ ก็ต้องการกำลังใจมากเลยค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณแขกที่มาในวันนี้และเพื่อนๆนะคะ ที่มาร่วมงานในแถลงข่าววันนี้ค่ะ รู้สึกแฮปปี้มากเลยค่ะ